ครับก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ารับชมช่องสิงห์บูรพา CHANNEL นะครับ วันนี้ผมขอนำเพื่อนๆมาดูพระเครื่องนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ วันนี้ไปเดินตลาดนัดพระเครื่องมา <coughs> จริงๆก็ไปดูธนบัตรนะครับ แต่วันนี้ได้ธนบัตร ไม่เก่ามากนะครับ ไว้รวมทำคลิปให้เพื่อนๆชมทีเดียวเลยนะครับ วันนี้มาดูพระเครื่องที่ผมซื้อมาดีกว่าครับ องค์แรกนี้นะครับ เป็น พระกู่วัดบางกระจะนะครับ สร้างโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ที่เมืองจันทบุรีครับ พระพระกู่บางกระจะเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ ราคาซื้อขายซื้อหากันทั่วไปเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ผมซื้อมาได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินแพงมากครับ กู่บางกระจะ ต่อมานะครับ องค์ที่สอง อันนี้เป็นพระปิดตาครับ กู่วัชนะสงครามนะครับ ราคาเล่นหาทั่วไปเนี่ยประมาณพันกว่าบาทนะครับ องค์นี้ผมซื้อได้ในราคาแปดร้อยบาทครับ เป็นพระกุนะครับ เนื้อผงใบลานครับ กุวัชนะสงคราม องค์ต่อมานี่ก็เป็นพระกุเหมือนกันเหมือนกันนะครับ เป็นพระสังกระจายนะครับ พิมพ์เล็ก กุวัดเชิงท่านะครับ เล่นหารก็อยู่ประมาณองค์ละพันกว่าบาทนะครับ ผมซื้อได้มาในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ องค์ต่อมาเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อหาเก่านะครับ เป็นโลหะผสม ดูจากการสร้างพระเนี่ยเป็นการปั้นหุ่นเทียนนะครับ ทีละองค์นะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับที่ไหนนะครับ แต่เนื้อหาเก่าครับ แต่ประเมินด้วยสายตาเนี่ยน่าจะเป็นปิดตาทางสายใต้นะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นพวกสายเขาอ้อหรือเปล่านะครับ องค์นี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นพระกิ่ง อันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสวยครับ เนื้อหาก็เก่าครับ เขย่ามีเสียงนะครับ ซื้อมาในราคา แปดร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทราบที่นะครับ ต่อมาเป็นพระปิดพระหลวงพ่อเงินนะครับ แต่ว่าเป็นหลวงพ่อเตียงสร้างนะครับ ลูกศิษย์ท่านสร้างนะครับ ปี สองพันห้าร้อย ครับ นี่กิ่ง เล่นหากันไม่แพงครับ องค์ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนี้ครับ ซื้อมาได้ในราคา สี่ร้อย บาท ต่อไปอันนี้เป็นพระกุนะครับ เป็นพระลีลานะครับ พระกุ ถักลวดเก่ามาเลยนะครับ ไม่ทราบว่า จะเป็นสันบุรีหรือว่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับ สวยงามครับ ซื้อมา หนึ่งพัน บาทครับ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญนะครับ หลวงปู่จันทร์นะครับ วัดข่อยใต้ ถ้าสภาพสวยๆเนี่ยหลักหมื่นนะครับ หายากด้วย แต่อันนี้สภาพถ้าทาง วงการพระก็เรียกว่า สภาพหมดแล้วนะครับ ปกติข้างหลังจะมียันด้วยครับ อันนี้สภาพใช้ครับ ผ่านการใช้เยอะครับ เช่ามาในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อตะกั่วพิมพ์สองหน้าครับ เล่นหากันก็อยู่ในประมาณราคา สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน บาทนะครับ องค์นี้ผมเช่าหามาได้ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะครับ หากชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ และรับชมคลิปอื่นด้วยครับ ขอบคุณมากครับ